สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ซาช่าอ๋อเดี๋ยวผมขอขยับเข้าใกล้ๆหน้ากล้องดีกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงนะครับ โอเค โอเค โอ้ โอเคครับ ขอขยับนิดนึง โอเค ก็ยินดีคอนเทนต์วันนี้นะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ซาช่านะครับ คอนเทนต์นี้เกี่ยวกับประสบการณ์ด้วยตัวผมเองนะครับ คือเรื่อง หลอนนะครับ เกิด ขึ้นในตัวผมเอง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผมเจอมาแต่ว่าผมขอบอกเลยว่า ความเชื่อพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ก็มาจากหนังอะครับ เพราะว่า สิ่งที่ผมได้ดูไปเนี่ย ผมอาจจะเป็นคนที่แบบเอาจริงๆนะตัวผมเอาจากตัวผมก่อนเลย คือผมเป็นคนที่แบบ เชื่อเรื่องผีมาก แล้วก็ 60% นะครับ 60% ล้วนๆ เป็นคนที่เชื่อเรื่องผีมากๆ เรื่องพวกวิญญาณอะไรต่างๆเนี่ย ถามว่าผมเคยพบเห็นไหม เคยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่า เหตุการณ์ ที่ผมได้เจอมากับห้องนอนผมนะครับ ก็ มันก็ผ่านไปนานหลายกว่าปีแล้วแหละนะครับ ก็ตอนนั้นผมยังอยู่ ม.ต้นอยู่เลย ตอนนั้นม.1 อยู่เลย ผมเจอนะครับในห้อง ผมไม่รู้นะ ผมว่าผมคิดบังเอิญไปเองอะไรหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเข้าสู่เรื่องกันนะครับ คือตอนนั้นน่ะ ผมอาบน้ำกินข้าวเสร็จแล้วก็ขึ้นบ้านไปนอนใช่ไหมครับ ขึ้นบ้านคือทำภารกิจอะไรเสร็จแล้วแหละ ก็เยี่ยวให้เรียบร้อย เข้าห้องน้ำปัสสาวะอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม ตอนนี้ผมก็ขึ้นไปนอน ห้องข้างๆผมก็จะมีพี่กับน้องสาว แล้วก็อีกข้างๆนึงก็จะมียายแล้วก็ ป้าแล้วก็ลุงครับ ก็เขาปิดไฟกันหมดแล้ว แล้วตอนนี้นะครับ <laughs> รู้สึกว่าเราคนเดียวนะขนลุก อันนี้ผมอยู่ในป่ายางเลยนะครับ คือเอาเป็นธรรมชาติเลยแล้วกันนะครับ มาเล่าในป่ายางเลยครับ ว่ามันจะได้หลอนนะครับ ก็ตอนนั้นอ่ะ ก็ปิดไฟแล้วแหละเรียบร้อยปุ๊บ ก็ปิดไฟมันก็มืดสนิท มันไม่สว่างแล้ว เพราะว่าบ้านผมเนี่ย มันก็ไม่มีรั้วด้วย ก็จะหลังบ้านเนี่ย มันก็จะเป็นป่าครับ แล้ว แต่วันก่อนอ่ะ แต่ก่อนอ่ะจะเป็นร้านเนื้อย่างเก่านะครับ เป็นร้านเนื้อย่างเก่า แต่ตอนนี้มันเขาเอาออกไปแล้วแหละ คือผมเจอมา เหมือนกัน หลายคนเจอมาเหมือนกัน แต่เขาก็มาพูดแบบสุ่มๆเสียๆเจออย่างนี้นะอย่างนู้นนะ โอ้เจออย่างนี้ โอ้ต้นยางมันเหมือนจะหักเลยทุกคน ก็เจออย่างเนี้ย ก็ เขาก็เล่ากันไปเล่ากันไป แต่ผมขอเอาเป็นห้องนอนของผมเลยกัน เหมือนว่าจะพูดยังไม่จบนะครับ ก็ประสบการณ์ของผมมีเยอะ แต่ว่าผมก็จำไม่ได้ว่าประสบการณ์ยังไงนะครับ คือตอนนั้นผมนอนอยู่ คือไม่ได้นอนหงายตัวลงนะ ไม่เอาหัวซุบลงกับหมอน คือผมน่ะนอนแหงนขึ้นบนมุ้ง และตอนนั้นน่ะ คือสดๆร้อนๆเลย <laughs> ตอนนั้น คือสดๆร้อนๆ คือเหมือนมีผู้ชายอ่ะนอนกลางแขนแบบนี้อ่ะโอ้ยตอนนั้นหลอนมากนอนผมก็รู้ ผมก็ถามน้องว่าเฮ้ยมึงเจออะไรหรือเปล่าวะบนมุงวะมันก็ว่าเฮ้ยไหนมึงตอแหลหรือเปล่าวะมันอย่างนี้หรือเปล่าวะ เฮ้ยมึงดูดีๆมันก็ว่าใช่ว่ะมึงใครวะ แล้วตอนนั้นก็หลอนอ่ะแล้วตอนนี้ ผมก็ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ถูกก็หลับไม่ถูกหลับแบบหลับไม่สนิทอ่ะคือหลับไม่ถูกแบบเหมือนจะหลับแต่ไม่หลับใช่ไหมล่ะเหมือนจะหลับแต่ไม่หลับแต่ว่าก็นอนหลับอยู่ก็คิดอยู่ว่ากลัวนะครับก็คิดอยู่ว่ากลัว ก็หมดไปแล้วครับประสบการณ์อันนึงก็เป็นประสบการณ์อันสองเลยกันเรื่องผู้หญิงที่อยู่หน้ามุ้งผมครับเหมือนกันเลยอันนี้ประเด็นเดียวเหมือนกันนะครับอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงไม่ได้มาพูดแบบโกหก เรื่องจริงนะครับผมพูดแบบของจริง ครับคือตอนนั้นอ่ะ ก็ปิดไฟทำภารกิจอะไรเสร็จแล้วแหละคือผมจะเป็นคนที่กินข้าวอาบน้ำขึ้นบ้านเร็วช่วงนั้นแบบขึ้นไปนอนก่อนเพื่อนเลยแต่ช่วงที่ก็มีหน่อยๆครับก็อาจจะนอนดึกบ้างเพราะว่าน้องก็อาจได้ให้มาเฝ้าหน่อยเพราะว่าน้องผมมันก็กลัวเหมือนกัน ถามว่าผมกลัวไหมกลัวนะครับผมก็กลัวแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรมากนะครับแต่ว่า ส่วนมากเนี่ยผมจะเป็นคนที่ขึ้นบ้านเร็วก่อนเพื่อนนะครับคือถ้าน้องผมมันอาบน้ำช้าที่สุด ขอบอกเลยว่ามันอาบน้ำรองคนสุดท้ายที่สุดอ่ะมันอาบรองคนสุดท้ายสุดเพราะว่าครอบครัวผมอะไรก็ว่ากันไปพ่อแม่ลุงป้าน้าอะไรคืออาบเสร็จหมดแล้วนะครับแล้วน้องผมมันอาบรองสุดท้ายที่สุดคืออาบคนสุดท้ายแหละแล้วตอนนี้มันก็มาบอกว่า ลงไปอยู่ด้านล่างหน่อยดีพี่ก็ผมก็เต็มใจลงไปแต่ว่าถามว่าผมมีโกรธไหมก็มีโกรธคือมันอาบนานไงก็ไม่ได้อะไรกับน้องก็มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยแต่ว่าที่ผมอาบน้ำเร็วนี่คือผมเจอเหมือนกันนะครับน้องถามว่าผมก็เคยเจอหน้าหอพักผมก็เจอครับข้างๆหอพักตอนนั้นอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวผมค่อยเล่าเรื่องหอพักดีกว่าเอาเรื่องห้องนอนอ่ะคือตอนนั้นผมก็ขึ้นนอนแล้วแหละปิดไฟเหมือนกันแล้วก็เหมือนมีผู้หญิงอ่ะมายืนอ่ะ เป็นผมยาวแบบปัดมาทางใครลากหัวถึงเท้าเลยตอนนั้นผมก็หลอนทำอะไรไม่ถูกครับทำอะไรไม่ถูกคือคิดไม่ถูกอ่ะอุ้ยผมมาเล่าคนเดียวก็กลางป่าก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> กลัวเหมือนกันอยู่ครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมเชื่อเนี่ยก็มาจากหนังอ่ะก็ คือหนังเนี่ยทำไมเราต้องแบบ เชื่อแล้วเราก็มาเห็นแบบจริงๆเรากลัวก็คือเปรียบเสมือนว่าเราดูหนังเรื่องผีเรื่องโน้นเรื่องนี้เราก็จะกลัวแล้วพอเรามาเจอเรื่องจริงแบบเขาเล่าต่อๆกันมาเนี่ยเราก็กลัว คือถามว่าผมว่ามันเปรียบเทียบได้เชิงนะเพราะว่า 60% 60% ก็ขอโทษ 60% เนี่ยที่ผมเชื่อเนี่ยก็เชื่ออย่างตึงโป๊ะเลยนะครับก็ หมดไปแล้วครับประสบการณ์ครั้งที่2ก็ผมเจอหลายครั้งมากตอนนั้นน่ะคือสมัยตอนอยู่ประถม เนี่ยแล้วก็ม.ต้นเนี่ยผมเจอครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่เจอแต่ว่ามาเจอตอนอยู่ที่ช่วงนี้ก็ ตอนวันที่ผ่านไปอ่ะก็ตอนนั้นน่ะน้องผมมันเป็นคนที่อาบน้ำรองสุดท้ายสุดและท้ายสุดแล้วตอนนี้ผมก็ไปนั่งเฝ้ามันนะก็ มันก็คุยกับเพื่อนแหละคุยกับเพื่อนอย่างนู้นอย่างนี้มันก็คุยไปคุยไปใช่ไหมแล้วตอนนี้คือผมอ่ะ มัน ก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นั่งเล่นไปก็ฟังเพลงอะไรไปตามภาษาของผมแล้วน้องมันก็บอกว่าเอ้ย เฮ้ยมันก็พูดบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูไปถ่ายหน้าหอพักไปดูแล้วผมก็โต้กลับไปเลยว่าพอพูดเรื่องหอพักเอาไหมล่ะเดี๋ยวกูนำเอง มึงก็ไปดิพอยังไม่ขาดคำผมไปก่อนเพื่อน มันยังอยู่ในบ้านอยู่เลยมันเดินออกมาที่หลังมันยังอยู่ในบ้านอยู่เลยแล้วตอนนี้ผมเดินออกมาแล้วตอนนี้ว่าเอ้ยเจอเงาอะไรวะ อันนี้คือครั้งล่าสุดที่ผ่านมาผมเจอ ผมก็เคยเล่าไปแล้วกับคลิป ก่อนๆอ่ะก็มีหลายประสบการณ์ที่ผมเล่าผมก็เคยเล่าไปแล้วเอ้ยเจอเงาอะไรวะ แบบเหมือนผู้หญิงยืนเอียงคอแบบนี้แหละ คือแบบตอนนั้นน่ากลัวมากแต่ก่อนหอนั้นก็เคยมีประวัติอยู่เหมือนกันเหมือนแบบป้าผมก็ได้ยินนะคือได้ยินเสียงคนหัวเราะอะไรแต่ก่อนอ่ะแล้วก็เรียกผมมาดูตอนแรกผมก็ไม่ได้เชื่อเอะใจอะไรผมก็ปล่อยไปอ่ะแล้วพอผมมาเจออีกทีอ่ะตอนครั้งที่ผ่านมาอ่ะ ไม่วันไหนก็วันก่อนอ่ะที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านไปเมื่อกี้ผมเจอเขายืนเอียงคอแบบนี้แล้วผมก็ถามเฮ้ย กูเจอผู้หญิงยืนเอียงคอมันก็เฮ้ยจริงหรือเปล่ามึงล้อเล่นหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้อำครับอันนี้ไม่ได้อำเจอจริงๆแล้วมันก็ไม่อาบน้ำเลยตอนนั้นมันยังไม่อาบน้ำผมอาบเสร็จแล้วมันชวนผมลงมา ผมอาบเสร็จก่อนเพื่อนเลย แล้วก็ มันก็รีบขึ้นบ้านไปนอนเลยโดยทั้งๆที่มันยังไม่อาบน้ำคือผมเจอจริงๆไม่ได้โกหกไม่ได้ตัวครับผมเจอบ้านผมน่ะเจ้าที่เจ้าทางอาจจะแรงหน่อยแต่ว่าก็เคยมีแบบขโมยขึ้นบ้านอ่ะตอนนั้นก็ จะเลยแหละเห็นจะต่างคนต่างปิดไฟอ่ะมันก็ฉลาดของมันผมก็ฉลาดของผมอ่ะคือไม่รู้มันจะมาเอาอะไรก็นักขนาดก็ไม่รู้ละก็คือต่างกันวางแผนอุ้ยตอนนั้นน่ากลัวมากผมก็ขอเตือนบอกเลยว่าสดๆร้อนๆครับคลิปของผมเจอหลายครั้งแล้วสดๆร้อนๆแบบตึงๆโป๊ะมากแล้วก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe ครับคือหลอนมากผมเจอหลายคนเขาเจอเหมือนกัน แต่บางคนอ่ะเขาเงียบคือแต่ตอนนั้นอ่ะ ประสบการณ์ของผมอ่ะตอนนั้นก็นั่งเคลียร์งานอยู่ขอเป็นประสบการณ์อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับคือเรื่องหอพักอะไรเรื่องมึงก็จบไปแล้ว ที่จริงมันมีหลายประสบการณ์ที่ผมเจอนะเรื่องหลอนๆเนี่ยคือตอนนั้นอ่ะผมนั่งเคลียร์งานอยู่นะครับเอาเป็นเรื่อง วัยประถมม.ต้นแล้วกันนะครับตอนนั้นน่าจะเกิดเหตุการณ์เทอมแรกที่ผมเพิ่งย้ายเข้าไปเรียนม.1 ใหม่นะครับ เพิ่งจบมาจากป.6 ใหม่สดๆร้อนๆเลยเพิ่งย้ายเข้าไปเรียนม.ต้นสดๆร้อนๆเลยแล้วตอนนี้ผมก็นั่งเคลียร์งานผมเป็นคนที่แบบ คืออมอวยมากกับตัวเองเป็นคนที่แบบอมอวยมากแบบงานครูเขาสั่งแล้วแม่งไม่ทำอ่ะแบบปล่อยไปเลยแล้วตอนนั้นก็โดนแม่กระทืบครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่แบบเรื่องประสบการณ์ที่ผมได้เคลียร์งาน อันนี้เป็นเรื่องผียังอยู่ในเรื่องผีแล้วตอนนั้นผมก็เจอครับ ก็เหมือนมีแบบ เหมือนผีเปรตอ่ะเป็นขาวๆแบบเป็นรอยฝันแฟบอ่ะเฮ้ยผมก็ถามเฮ้ยกูเจออะไรวะรู้สึกว่ากูหลอนวะก็แบบไม่ได้อะไรนะก็ไม่ได้เอะใจอะไรผมก็ปล่อยไป ก็หมดใจก็หมด กับตัวเองอ่ะแบบตั้งสติไม่ถูกก็นั่งเคลียร์งานไปตอนนั้นผมก็นั่งประมาณตี 1ตี 2นี่แหละมั้งเพราะว่าตอนนั้นงานมันก็เยอะอยู่ด้วยไงแล้วผมก็แบบเป็นคนที่ไม่ทำเลยแบบ เป็นคนแบบนั่งที่เฉยนั่งเหม่อแดก แล้วก็ประวัติในห้องผมเนี่ย โรงเรียนเก่าม.ต้นเนี่ยตอนนั้นผมเรียนอยู่ ชื่อโรงเรียนศรีนิเมรีนะครับผมเรียนอยู่ตอนนั้น ก็ ผมเรียนอยู่ตอนนั้นห้องม.1/2 เนี่ยก็ตอนนั้นมันเคยมีประวัติคนตายนะครับก็มีคุณครูวิทยาศาสตร์คนหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับก็มีคนตายนะตอนนั้นผมก็ไม่ได้เชื่อไม่ได้เอะใจอะไรแต่ว่าผมก็60 60ตอนนั้นยัง20อยู่ถามว่าผมขอบอกเลยว่าผมเชื่อ เรื่องนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่าเรื่องผีเนี่ยผมก็แบบชอบให้เขาเล่าให้ฟังแล้วก็ตัวเราก็จะหลอนไปด้วยแล้วก็ชอบให้เขาเล่าให้ฟัง คือผมเชื่อแล้วผมก็กลัวนะครับก็ ตอนนั้นผมก็ทำเวรอยู่ ประมาณตอนนั้นกี่โมงมาน่าจะ4 โมงเกือบ5 โมงได้อะแล้วก็ทำเวร ก็เจอแบบเหมือนมีคนมาเคาะหน้าต่างแบบเนี้ย เพื่อนเขาใครมาเคาะหน้าต่างวะทั้งที่ นักเรียนกลับบ้านหมดแล้วไม่มีใครเขามาแกล้งกันหรอกครับเพราะไม่มีเลยไม่มีขอบอกเลยว่าไม่มี นักเรียนเขาก็กลับบ้านมาแล้วก็เหลือผมประมาณไม่กี่คนแล้วผู้หญิงคนนึงต่างคนต่างหลอนบางคนทำหน้าซีดไปเลย นี่ครับเหตุการณ์สดๆร้อนๆที่เกิดขึ้นในห้องเรียนครับ คืออันนี้เรื่องจริงไม่ได้พูดแบบว่าจะมาโกหกนะคือเรื่องจริงแบบเจอจริงๆแบบคนมาเคาะกระจกป๊อกๆเฮ้ยใครมาเคาะวะ คุณครูวิทยาศาสตร์ยังเล่าให้ผมฟังเลยตอนนั้นก็ยังเรียนอยู่แล้วครูแกก็เอ่ยปากเอ้ยครูมีอะไรมาเล่าให้ฟังว่าห้องนี้เนี่ยเคยมีประวัติมาก่อน คือตอนนั้นอ่ะห้องผมอ่ะเป็นห้องสมุดเก่าแล้วยังมีตู้สมุดเก่าตั้งอยู่เลยตู้สมุดเก่าคือเป็นตู้ของหนังสืออ่ะมันเคยเป็นห้องสมุดเก่าแต่ตอนนี้ ไม่รู้ว่าเขาได้พัฒนาขึ้นยังผมก็จบลง จากโรงเรียนนั่นแหละก็ไปต่อม.4 ใหม่แต่ว่า ตอนที่ผมเรียนม.4 เนี่ยมันผมไม่เคยเจออะไรเคยแต่ได้ยินคุณครูเขาเล่าเคยมีคนตายนะมันมีตึกด้านบนผมว่าทุกที่ทุกทางอ่ะเจ้าที่เจ้าทางผมว่ามันก็แรงที่สุดนะนี่คือสำหรับตัวผมนะผมว่าเจ้าที่เจ้าทาง บางท่านเนี่ยผมว่าแรงที่สุด มันก็แล้วแต่ว่าที่ไหนจะแรงแต่ว่าถ้าเราไม่ไปลบหลู่มันแล้วก็อะไร นี่ผมก็หลอนแล้วตอนนี้ผมก็รีบ เอาขยะไปทิ้งแล้วก็รีบขึ้นมาไปกับเพื่อน2 คนแล้วก็มีเพื่อนอยู่บนห้องเพราะว่าช่วยเหลือการทำความสะอาดก็ต่างคนต่างหลอนนี่ก็เป็นเหตุการณ์สดๆร้อนๆที่ผมได้เจอมา <laughs> นะครับก็เป็นไงกันบ้างครับเหตุการณ์สดๆร้อนๆก็คลิปของผมก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ